เราต้องมา ทบทวนก่อนว่า เราคูณหารจำนวนเต็มอย่างไร หลักการคูณหารจำนวนเต็มเป็นยังไงครับ ถ้าเป็นจำนวนเต็ม ประเภทเดียวกัน จำนวนเต็มประเภทเดียวกันจะคูณหรือจะหารกันผลลัพธ์เป็นจำนวนอะไรเสมอครับ จำนวนอะไรครับ
บวก
ใช่เป็นจำนวนบวกเสมอ ประเภทเดียวกันก็คือ ลบกับลบหรือว่าบวกกับบวกใช่ไหมแต่ถ้าเป็นจำนวนเต็มคนละประเภทกัน คนละประเภทกันจะคูณหรือจะหารกันผลลัพธ์เป็นอะไรเสมอครับ
ลบ
เป็นลบเสมอถูกไหมนี่คือหลักการมีแค่นี้นอกนั้น ตัวเลข จำนวนธรรมดาคุณก็คูณกันตามปกติที่คุณเคยคูณหารกันไปนะครับแต่คราวนี้พอมีวงเล็บเข้ามาช่วย เราก็ต้อง ทำในวงเล็บ แต่บางทีถ้าทำในวงเล็บก่อนเนี่ย มันอาจจะยากกว่าอย่างเช่นตัวเนี้ย ลบ864หารด้วยลบ6คูณลบ9คูณ2แล้วคุณเอา3ตัวนี้มาคูณก่อนแล้วค่อยไปหารถามว่าได้คำตอบไหมได้ แต่พอคูณเข้าไปตัวเลขมันเยอะไหมอะ มันก็เยอะถูกป่ะใช่ไหมพอตัวเลขมันเยอะโอกาสการผิดพลาด มันก็เยอะตามไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยเปลี่ยนรูปแบบมันนิดหน่อย เปลี่ยนรูปแบบนิดหน่อยโดยไอ้ตัวหารตัวเนี้ย มันก็คือการแบ่งตัวตั้งเป็นเศษตัวหารเป็นส่วนแล้วก็เปลี่ยนรูปแบบตัวใหม่ ก็เป็นลบ864หารด้วย ลบ6คูณลบ9คูณ2มันก็จะทำง่ายกว่าสะดวกกว่าเพราะเราใช้การตัด แต่การตัดเนี่ยมันก็จะมีข้อจำกัดตรงที่ว่าเราต้อง ไม่ผิดพลาดเรื่องของ เครื่องหมายของจำนวนเต็ม จำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มลบ นะครับเอามาดูก่อนอะไรตัดกันได้บ้างไหนบอกผมหน่อยดิ อะไรตัดกันได้บ้าง คุณบอกผมหน่อยอะไรตัดกันได้บ้าง ดูนะดูนะแล้วบอกนะอะไรตัดกันได้บ้างครับ เดี๋ยว อะไรตัดกันได้ โอ้ย ทำไปฝึกหัดกันปะเนี่ยฮะ เลขคู่ ก็เอา2ตัดได้อยู่แล้วใช่ป่ะนี่มันเลขคู่ใช่ไหมเรา2ตัดได้อยู่แล้ว2ตัด2ได้เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับ2ตัด2เป็น เป็น อ้าวตัดเป็นปะเนี่ยเป็น1ใช่ป่ะ2ตัด2ได้1ใช่ไหมครับ2ตัดลบ864
หนึ่ง
2เนี่ยบวกใช่ไหมบวกไปหารลบก็ต้องกลายเป็นลบแน่นอนใช่ไหมครับ2อะไรได้8
สองสี่
สี่
2 4 8 2อะไรได้6
สาม
สามครับ
สาม
2 3 6 2อะไรได้4ครับ
สอง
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 2 2 4ก็ตัดได้เท่านี้ใช่ไหมอะไรตัดได้นะครับ ก็ยังเป็นเลขคู่ใช่ไหม
หก หก
ถ้าเป็นเลขคู่ เอา เลขคู่ตัดก็ได้ถูกป่ะเอา2ตัดก็ได้
หก
ใช่ไหมถ้าเราเอา2ตัดบางคนอาจจะมองไม่ออกว่าเอ๊ะถ้า6ตัดรูปแบบเราไปแบบไหนเราก็ลองเอา2ตัดดู2อะไรได้ลบ6
สาม
สาม
ลบ3 ถูกไหมใช่ไหม2อะไรได้
สาม
ลบ432ลบแน่นอนครับ 2อะไรได้ 4
สองสอง ลบสอง
2 2 4ใช่ไหม2อะไรได้3 2 1 2
สองหนึ่ง
เอาเลย
เหลือเศษ1 2อะไรครับ2 6
เอาหก
หก
12
หก
ใช่ไหม นี่ก็ยังตัดได้อยู่ถูกไหมอะไรตัดได้อีกครับ
สาม
ถ้าเราไม่ตัดเราเอาลบ3ไปหารเลยได้ไหม เพราะว่าลบ3
สาม
ได้
ตัวนี้มันน้อยกว่าตัวนี้อยู่แล้วใช่ไหม ลบ3หารลบ3ก็เป็น1ลบหารลบเป็นบวกใช่ไหมครับ
หนึ่ง
ลบ3หารลบ216ลบหารลบเป็นบวก
72
3อะไรครับ3 7 21 3
สอง
สอง
2ก็เป็น72ถูกไหม
ครับ
9หาร72ได้พอดีใช่ไหมครับลบ9ลบ9 1ลบ9ลบ9อะไรได้72ลบ9หาร
แปด
72
แปด
เก้าแปด
ได้ ลบ
แปดครับลบแปด
8 ลบหารบวกเป็นลบ
แปด
สรุปตอบอะไรครับข้างล่างเหลือ1หมดแล้วใช่ไหมตอบอะไรครับลบ
แปด ลบแปดครับ
ลบแปด
8ได้เลยนะครับลบ8ได้เลยเอากระดาษของคุณมาตรวจด้วยนะครับ เอามาตรวจด้วย
แต่ว่ารู้สึกข้าวจะหมด ข้าวลงมา หมดแล้วคะ กล่องสุดท้าย แป้ง
เสร็จยัง เสร็จแล้วผมลบนะถ้ายังไม่เสร็จบอกนะครับ ไม่มีเสียงตอบมาแสดงว่าเสร็จแล้วผมลบนะครับ ข้อที่สอง ก็เหมือนเดิมครับข้อที่สอง เรามีตัวหารตัวหารก็จะแบ่งตัวนี้เป็นตัว เศษตัวนี้เป็นตัว ส่วนนะครับแบ่งตัวเศษกับตัวส่วน เราก็เอาตัวเศษ ตั้งซะ ลบ14คูณ16หารด้วยตัวส่วน7คูณลบ4คูณลบ4ข้อนี้ง่ายไม่ยากเลย นะครับ สังเกตว่า ลบ4คูณลบ4มันได้เท่าไหร่ครับ ลบ4คูณลบ4เป็น เท่าไหร่ลบคูณลบเป็นอะไรครับ
บวกครับ
บวก
บวกครับ
4 4เป็น16ถูกป่ะใช่ไหมแสดงว่าตรงนี้ได้บวก16ซึ่ง16ตัวส่วนกับ16ตัวเศษสามารถทำไมกันได้เลยครับ
ตัด
สามารถตัดได้เลย
ตัด
เพราะตรงนี้บทแล้วเหลือ1ใช่ไหมอันนี้ก็หมดถูกป่ะใช่ไหมเพราะมันตัดไปแล้วนะครับก็เหลือ7หารด้วย14บวกหารลบเป็นลบใช่ไหม7
สอง
1 7 7อะไรครับ
เจ็ดสอง
สอง
ลบ2ก็ตอบอะไรครับลบ
ลบสอง
2 ได้เลยนะครับง่ายมากข้อนี้
เออ
นะครับ ตรวจครับตรวจครับ พร้อมยัง เสร็จยังครับ ไม่เสร็จบอกถ้าเสร็จ ผมลบนะครับ ตรวจนะเวลาตรวจคุณพยายามดูวิธีทำนะครับนะอย่าไปดูแต่คำตอบนะครับ ข้อนี้ ก็เหมือนเดิมครับ ตัวตั้งก็จะเป็นตัวนี้ นะครับก็จะเป็น12คูณ5คูณลบ7คูณ4ส่วนตัวหารก็คือตัวนี้ ลบ1,680เยอะขนาดนี้เอาอะไรตัดดีเนี่ย ลงท้ายด้วย0ลงท้ายด้วย0ใช้เลยตัดได้เลยครับง่ายๆเลยเหลือน้อย
ห้า
5ถูกป่ะใช่ไหมเพราะว่า5เนี่ยมันหาร5กับ0ได้นะครับ5 1 5 5อะไรได้ลบ1,680แน่นอนต้องเป็นลบแน่นอนถูกป่ะใช่ไหม5เป็นบวกหารลบก็ต้องได้ลบนะครับลบ5อะไรได้16ครับ
5 3
5 3 15เหลือเศษ1ใช่ไหม5อะไรได้18ครับ
3
ก็ 5
ห้าสาม
15เหลือเศษ3
3
ใช่ไหมครับ5อะไร30ครับ
5 6
ห้าหก
5 6 30ตัวนี้เป็นลบนะ อะไรตัดได้ครับ อันนี้มันเป็นเลขคู่ใช่ป่ะถ้าเป็นเลขคู่เอ๊ะหรือสังเกตนี่มัน3 3 6แน่นอนอะไรหารได้แน่นอนครับ
12ครับ
12หรือว่า3ก็หารได้แน่นอนถูกป่ะใช่ไหมเอา3หารก่อนเลย3อะไรครับ
3
3 4
สาม
4
ใช่ไหม3เป็นบวกหารลบก็ต้องเป็น ลบ3อะไรครับ3 1 3 1 3
สามหนึ่งครับ
3 1
2 ใช่ไหม112เอาอะไรหารอีกดีนะครับ มันเป็นเลขคู่อ่ะ อันนี้ก็เลขคู่ใช่ไหม
ครับ
ถูกไหม เลขคู่ก็หารกันได้แน่นอนแหละครับเอาอะไรหารได้2
ห้าสอง
2 อะไร
สอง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 สี่
2 2 4 2อะไรได้
2
ลบ112แน่นอนเป็นลบแน่นอนครับ2อะไรได้10ครับ11
5
2 5 10เหลือเศษ1
ห้า
2อะไรครับ
หก
2 6ก็ยังเป็นเลขคู่อยู่ใช่ไหม
6
เลขคู่ก็เอาอะไรหารได้ครับ
2
สอง
เอ๊ะเดี๋ยว5 56 กับ7หารกันได้ไหม
เอาสี่ ได้
มันอยู่ในแม่สูตรคูณเลยใช่ไหม
ครับ
7 8 56คุณก็เอาหารได้เลยใช่ไหมครับ ลบ7ลบหารลบเป็นอะไรครับบวกถูกไหม7 1ลบ7หารนี้ก็กลายเป็นอะไรครับ
8
8
แปด
8 2 2 1 2 2อะไรครับ
2 4
สองสี่
4 4ตัด4อ้าว เหลืออะไรทีเนี้ย
เหลือ1
เหลือ1เป็นบวกหรือเป็นลบครับ
เป็น
เป็น
ดูดีๆเป็นบวกหรือ
บวก
บวก
บวกพอทุกตัวเป็นเลยหมดเลยครับ
บวกครับ
เป็นบวกหมดเลยถูกป่ะใช่ไหม1คูณ1คูณ1คูณ1ก็ต้องเป็น1นะครับได้บวก1นะ
บวก
ดูตรวจครับ ลบนะครับ ข้อที่4ข้อนี้ยาวหน่อยนะครับนะ อันดับแรก ข้อนี้วงเล็บมันซ้อนกันอยู่ใช่ไหมครับมีวงเล็บนี้ แล้วก็วงเล็บนี้วงเล็บใหญ่นะครับเราก็จะดูวงเล็บใหญ่ ตามหลักก็ทำวงเล็บเล็กก่อนนี่แหละแต่ในวงเล็บเล็กเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นเศษส่วนได้เราก็เปลี่ยนให้เป็นเศษส่วนซะก่อนนะครับก็จะกลายเป็น-8คูณ9คูณ-6หารด้วย-216อันนี้คือวงเล็บใหญ่ ตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วก็คูณด้วย-10นะครับมันก็จะทำ ง่ายขึ้นเพราะมันตัดได้นะครับแต่ถามว่าบางคนทำวงเล็บนี้ก่อนแล้วค่อยขยายวงเล็บออกไปอันนั้นถูกต้องแล้วแต่ว่า ตัวเลขมันเยอะ มันก็จะคิดยากหน่อยนะครับอันนี้เอาอะไรตัดได้ดีล่ะทีนี้
สองครับ
2นะครับ2 2
สาม
ได้-3ใช่ไหมครับ2อะไรครับ
สองหนึ่ง
-1อันนี้ไม่ได้ใส่0ใช่ไหม2อะไร16ครับ
สองสาม
2 8
เอ้ยสองแปด
ใช่ป่ะ2 8 16นะครับทีนี้108กับ9อันนี้ท่องสุดคูณได้เลยใช่ไหมครับหารได้เลย9 1 9 9ลบอะไรได้108
12ครับ
12ก็เป็นลบ12นะครับ อะไรตัดได้ครับ3กับ12ถูกไหม3กับ12นะครับ3อะไรได้ลบ3
3 1
3ลบ1ได้ลบ3 3อะไรได้ลบ12
4ครับ
ลบ4ทีนี้เอาลบ4ไปหารกับลบ8ได้เลยถูกไหมลบ4
4 1
ลบ4 1ลบ4อะไรครับ
2ครับ
2นะครับลบ4 2ก็จะเหลืออะไรครับ
เหลือ 2
2 คูณ1คูณอะไรลบ1แล้วก็ไปคูณด้วยลบ10 2คูณ1
2
สอง
2แล้ว2ไปคูณกับลบ1อีกทีหนึ่งก็กลายเป็นลบ
1 2
ลบสอง
2 ใช่ป่ะลบ2คูณด้วยลบ
ลบ 10
10 ลบคูณลบเป็นบวกบวกเท่าไหร่ครับ
บวก ลบ20
บวก20นะครับบวก20นะตรวจครับ นี่ที่ปิดกล้องอยู่นี่ได้ดูหรือเปล่าครับ ดูด้วยนะไม่ใช่ปิดกล้องแล้ว แอบไปดูโทรทัศน์ไปทำนู่นทำนี่นะ ตรวจนะครับ ผมลบนะ ข้อการบ้านข้อสุดท้าย การบ้านข้อนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมครับวงเล็บ ในวงเล็บใหญ่เนี่ย มันจะมีเศษส่วนอยู่คือตัวเศษแล้วก็ตัว ส่วนนะครับแล้วก็ ทำตรงนั้นซะก่อนก็จะได้ 1,120 หารด้วย7คูณลบ16คูณลบ5แล้วก็ไปคูณด้วย ลบ4เอาอะไรตัดได้ครับทีนี้
5ครับ
ห้า
5ก่อนเลย
ห้า
5
ใช่ไหม5 เอาลบ5ไปหารเลยก็ได้เพราะลบ5มันน้อยกว่าใช่ไหมครับลบ5ตัดไปได้1ลบหารบวกจะกลายเป็น ลบ
ลบ
5อะไรได้11ครับ
ห้าสองสิบ
5 2 10เหลือเศษ1 5อะไรได้12ครับ
ห้าสองสิบครับ
5 2 10เหลือเศษ2 5อะไรได้20ครับ
ห้าสี่ครับ
5 4 20ได้ลบ224อะไรอีกดีครับ เนี่ยเป็นเลขคู่ใช่ไหมก็เอา2ก่อน
ลบ16
จะได้ง่ายๆ2อะไรได้ลบ16ครับ
28
สองแปดสิบ
2 8ก็กลายเป็นลบ8 2อะไรครับ เขียนนอกนะลบ1
2 1
1
1 2
2 ใช่ไหมครับ2
สอง
1 2 2 1 2 2 2 4นะครับ อะไรครับก็ยังเป็นเลขคู่อยู่ใช่ไหมก็อะไรตัดต่อครับ2อีกได้ไหม
ครับ ได้
2ลบ4
ลบสี่
2ลบอะไรครับ
สอง ห้า
5 50อะไร56วันนี้เหลือเศษ1ถูกป่ะนะครับ 56
ครับ
7แม่7ครับ
จ้า7 7 1 7 7อะไรครับ
8
ลบ 8โอ้นี่ตัดเยอะแยะเลย
แปด
เหลืออีกตัวหนึ่งลบ4 หารลบ8ได้เลยใช่ไหม
4 ครับ
ลบ 4ลบ4ลบ4อะไรครับ
ครับ สอง
2
2สรุปตอบอะไรครับ อ๋อยังไม่ตอบตรงนี้เป็น 2
ตอบ ยัง
มันยังมี
แล้วคูณด้วยอะไรครับ
คูณด้วยลบสี่
คูณ
4ถูกไหมใช่ไหมคูณลบ4ตัวนี้ บวกคูณลบเป็น
ลบ
ลบลบเท่าไหร่ครับ
ลบแปดครับ
ลบ8นะครับลบ8ตรวจครับข้อนี้ตัดเยอะเลย ลบนะครับ
ลบเลยครับ
ทีนี้วันนี้ของวันนี้เราจะมาดูการ บวก ลบ คูณ แล้วก็หาร พร้อมกันไปเลยทีเดียวนะครับบวกลบคูณหารพร้อมกันไปเลย ถามว่ามันยากกว่าไหมมันก็ไม่ยากกว่า สักเท่าไหร่ ดูตัวอย่างแรก ทีนี้พวกนี้เวลาทำเนี่ยเราต้องพยายามแสดงวิธีทำ นะครับเพราะมันจะเป็นขั้นตอนแล้ว ถ้าเป็นลักษณะอย่างเงี้ย เราก็ต้องเริ่มทำจาก ในวงเล็บก่อนถูกไหมในวงเล็บที่เราต้องทำก่อนก็มีวงเล็บเดียวคือวงเล็บนี้ ไม่ใช่วงเล็บนี้นะ วงเล็บพวกนี้เล็กๆเนี่ยเป็นตัวบอกว่าไอเนี้ยมันคือจำนวนลบใช่ไหมครับแต่วงเล็บการกระทำเนี่ยคือแบบนี้
ครับ
ทำวงเล็บตรงนี้ก่อน ก็จะเอา5คูณด้วยลบ3 5คูณลบ3เป็นเท่าไหร่ครับ
-15
ลบ15เครื่องหมายต่างกันชนกันเป็น ต่าง
ลบ
ลบ
กันชนกันเป็น
ลบครับ
ลบ
ลบ2แล้วก็หารด้วย
17
7
นะครับลบ15ลบอีก2เป็นเท่าไหร่ครับ
ลบ 17
-17
ลบ17แล้วก็หารด้วย17 17หารลบ17
1
ลบ
1ครับ
บวกหารลบเป็นลบลบ
-1
1นะครับตอบลบ1นะ ดูตัวอย่างต่อไป ตัวอย่างนี้ เห็นชัดๆเลยมี2วงเล็บถูกไหมเราก็ทำวงเล็บนี้ทำวงเล็บนี้แล้วค่อยเอามา ลบกัน
ลบกัน
นะครับ วงเล็บนี้ครับลบ4คูณลบ5ลบคูณลบเป็น
บวก
บวกครับ
บวก20ใช่ไหมลบด้วย28หารด้วยลบ7บวกหารลบเป็น
ลบครับ
ลบใช่ลบตัวนี้ไหม ลบที่เราพูดที่มันหารได้ใช่ลบตัวนี้ป่ะ
ไม่อะ
ลบตัวนี้มันคือลบตัวนี้
ไม่ใช่ครับ
ถูกไหมใช่ครับแต่ในวงเล็บเนี้ยทำแล้วมันติดลบเราก็ต้องใส่เลยนะครับวงเล็บ ลบอะไรครับ
ลบ 4
ลบ4นะครับ คุณก็จะได้เป็น ลบลบเป็น
บวก
บวกครับ
บวกก็เป็น20บวก4ซึ่งได้เท่ากับ
24
24
24นะครับ24มาดูตัวอย่างสุดท้ายของวันนี้เดี๋ยวจะให้งานทำแล้ว โอ้โหโจทย์อะไรจะยาวขนาดนี้ ทำไงดีครับ มีวงเล็บใหญ่กับวงเล็บเล็กซ้อนกันอยู่ใช่ไหม เห็นไหม
ใช่ครับ
ในวงเล็บใหญ่จะมีวงเล็บเล็กนี้อยู่ใช่ไหมครับเราก็ต้องทำในวงเล็บเล็กนี้ก่อนถูกไหม
เห็นครับ ครับ
เครื่องหมายชนกัน บวกชนลบเป็น
ลบครับ
ลบ
ลบ
ลบครับ
ตรงนี้จะกลายเป็น ลบ7ลบอีก8ใช่ไหมครับถูกไหมคุณก็จะได้เป็น
ครับ
เอานี้กันนะตัวนี้ยังไม่ได้ทำใส่ไว้ก่อน2คูณด้วยลบ7
ลบเจ็ด
ลบ7ลบอีก8เป็นลบ
ลบ ลบ 15
อะไรครับ
ลบ 15ครับ
ลบ 15ใช่ลบ15บวกด้วย อันนี้ลบลบเป็น
บวกครับ
บวกก็กลายเป็น9บวก
บวกครับ
สาม
3 9บวก3เป็น
สอง
12
12
12หารด้วยลบ4
ลบ
แล้วก็ไปหารด้วยอะไรทีครับลบ
ลบสองครับ
ลบสาม
3
เราก็ทำวงเล็บนี้ต่อเพราะมัน ลงมาเหลือวงเล็บน้อยแล้วใช่ไหมครับ2คูณลบ5เท่าไหร่ครับ
หาลบ
2คูณลบ15 2คูณลบ15เท่าไหร่ครับ
30
ลบ30
ลบสามสิบครับ
บวกด้วย2หารด้วยลบ4ครับ บวกหารลบเป็น
บวก
ลบ
ลบ 2หาร14ได้2หาร4
เอ้ย
สาม
ได้
3
สาม
3แล้วก็หารด้วย
ลบสาม
ลบ 3บวกชนลบเป็นอะไรครับ
3 ลบ
ลบครับ
ลบก็จะกลายเป็นลบ
ลบ
30ลบด้วย3ใช่ไหม ลบ 30ลบด้วย3เป็นเท่าไหร่
ครับ
ลบ
ครับ
33ครับลบ 33
ลบ 33หารด้วยลบ
สาม
ลบ
3
11
ลบหารลบเป็นบวกใช่ไหม3
ครับ
บวก 11
หาร 33ได้
11
11
10นะครับ11นะอันนี้ก็จะยากขึ้นมาหน่อย นะครับ อันนี้คือ ตัวอย่าง3ข้อนะครับเดี๋ยวผมจะให้คุณทำแบบฝึกหัด การบ้าน นะครับและอย่าลืมส่งการบ้านเก่าด้วยนะครับการบ้านเก่าเพียบเลยไม่ได้ส่งผมเนี่ยนะครับ อันนี้คือการบ้าน เดี๋ยวผมจะถ่ายแล้วก็ส่งเข้าไปให้ แล้วก็จะทำอัลบั้มเหมือนเดิม อันนี้ก็กลายเป็นจำนวนเต็ม เท่าไหร่ละ
บวก ลบ คูณ หาร
บวกลบคูณหารนะครับหรือจำนวนเต็ม7หรือ8อะไรผมก็จำไม่ได้แล้วที่อยู่ในไลน์ใช่ไหม นะครับ ทำส่งด้วย นะครับ แล้วเดี๋ยววันจันทร์เจอกันช่วงนี้คงต้องสอนเพราะว่า มันจะเริ่มยากแล้วนะครับเริ่มยากปล่อยให้คุณดูเอง คุณก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง นะครับ อ่ะวันนี้มีอะไรถามไหม มีอะไรถามไหมครับ วันจันทร์เข้าให้ตรงเวลานะวันจันทร์ของเราเริ่มตั้งแต่คาบแรกเลยใช่ไหมนะครับ ถ้าไม่มีวันนี้ สวัสดีครับ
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 สวัสดี